วันนี้พี่ลักษณ์จะพาทุกคนมาดูตัวอย่างข้อสอบแบบฝึก self-test นะคะสำหรับใครที่กำลังจะไปสอบ self-test Management Trainee แล้วก็เข้ามาดูก่อนนะคะ ในตัวอย่างค่ะจะเห็นว่ามันลากมาจาก เอ็น เอ็น นะคะไป เอ็ม โอ แล้วไป พี แอล แต่สิ่งหนึ่งที่มันต่างกันทุกคนมันคือเรื่องของดอกจัน เพราะฉะนั้นการทำโจทย์ประเภทนี้อย่างแรกที่คุณต้องทำให้ได้ก่อนคือการหา pattern นะคะ pattern มันคือดอกจันขวา ดอกจันซ้าย แล้วดอกจันมาอยู่ตรงกลาง เมื่อเราได้ pattern แล้วแสดงว่าตัวที่สี่ที่มันกำลังจะไป ดอกจันต้องอยู่ฝั่งขวา ปัญหาก็คือดอกจันฝั่งขวามีสองอันคือ เอช คิว แล้วก็ เค คิว มันจะไปตัวไหนกันแน่แสดงว่าเกี่ยวข้องกับตัวอักษรใช่ไหมคะ ซึ่งคุณจำเป็นจะต้องเปิดตัวอักษรภาษาอังกฤษจาก A ถึง Z ขึ้นมานะคะ มาดูว่า pattern ที่สองเนี่ยมันเรียงจากไหนไปไหน จากโจทย์จะเห็นว่าตัวแรกมันคือ เอ็น เอ็น แล้วมันขยายไปฝั่งซ้ายและขวาคือเป็นตัว M และเป็นตัว O ค่ะ หลังจากนั้นมันก็ขยายไปฝั่งซ้ายและขวาคือตัว P และตัว L ซึ่งนะคะ pattern ดอกจันตรงกลางมันดึงมันดึงตัวอักษรจากล่างขึ้นบนมันเลยกลายเป็น พี แอล ทุกคน จริงๆถ้านะคะเป็นแบบซ้ายและขวาจะเป็น แอล พี ถูกไหมคะ แต่ถ้าเป็นตรงกลางเมื่อไหร่มันจะเปลี่ยน pattern จากล่างขึ้นบน เพราะฉะนั้นเราได้ pattern แล้วว่ามันกำลังขยายไปฝั่งซ้ายและขวาเริ่มจาก เอ็น เอ็น เพราะฉะนั้นตัวที่สี่ที่มันจะไปต่อค่ะ มันก็เลยกลายเป็นอักษรนะคะ ตัวที่เห็นได้ชัดที่สุดคือ เค คิว นะคะ ตัวที่สี่มันเลยจะลาก pattern ไปที่ตัว เค คิว ทุกคน หลังจากนั้นนะคะ แน่นอนเราได้ขวาละ ดอกจันต่อมามันคือฝั่งซ้าย ซ้ายมีอันเดียวค่ะตอนนี้แน่นอนว่ามันคือ เจ อาร์ เห็นไหมคะว่าถ้าเราเห็น pattern มันจะทำได้ง่ายมาก พอไปซ้ายเสร็จปุ๊บ pattern มันต้องไปดอกจันตรงกลางก็ไป เอส ไอ และสุดท้ายก็คือ เอช ที ดอกจัน เพราะฉะนั้นแบบทดสอบจริงๆมันไม่ได้ยากนะคะ แต่ทุกคนประหม่าแล้วก็ตกใจในเวลาที่มีให้น้อย เวลาที่มีให้จำกัดจนลืมหา pattern ซึ่งสมการนี้เป็นสมการที่ต้องหา pattern สองชั้นนะคะ ทุกคนสามารถเอาไปใช้ได้นะ ใครอยากฝึกแบบนี้สามารถสั่งซื้อหนังสืออ่าสั่งซื้อหนังสือแบบฝึก self-test แบบ อีบุ๊กนะ ได้ที่หน้าโปรไฟล์ตอนนี้พี่ลักเปิดช่องทางใหม่ผ่าน TikTok เลยด้วยเนาะ คุณสามารถสั่งซื้อได้สองช่องทาง ช่องทางแรกนะคะ self-test หนึ่งร้อยข้อซื้อที่ TikTok Shop นะคะ เข้าไปที่หน้าโปรไฟล์แล้วเข้าไปที่ตะกร้า TikTok จะเห็นว่ามีแบบฝึก อีบุ๊ก self-test